มาดูกันค่ะว่าความโชคดีปัจจุบันทันด่วนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณภายใน สามสิบ วันนี้คืออะไรขอไพ่สองใบนะคะ ความโชคดีปัจจุบันทันด่วนโอ้โหมันเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยที่จะเข้ามาในชีวิตคุณภายใน สามสิบ วันนะคะ เรื่องอะไรที่จะทำให้คุณมีความสุขมั่งล่ะ เรื่องที่จะทำให้คุณยิ้มปิติมีความสุขหัวใจมันเอ่อล้นท่วมท้นไปด้วยความสุขนะคะ พอไพ่สเตรนขึ้นมาประกบ ผู้หญิงที่ประคองสิงโต สิงโตก็เปรียบเหมือนผู้ชายที่มีโปรไฟล์ดี เก่ง ฉลาด มาจากครอบครัวดี การงานฐานะมั่นคงดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตคุณในช่วง สามสิบ วันนี้อย่างปัจจุบันทันด่วน จริงๆ สามสิบ วันก็จะเรียกว่าปัจจุบันทันด่วนได้นะคะ เพราะบางทีเราไม่ได้คาดคิดและไม่เกิดขึ้นมาอาจจะเกิดพรุ่งนี้วันนี้อะไรก็ได้ แต่มันเกิดแน่นอนภายใน สามสิบ วันนี้นะคะ เรื่องปิติยินดีทั้งหลายทั้งปวงที่ทำให้คุณมีความสุขอะถ้าเรื่องการงานงานใหญ่ที่คุณคาดหวังมานานนะคะคุณจะได้รับมันหรือลูกค้าที่คุณไปขายโครงการไม่นานแล้วอะเขาจะกลับติดต่อมาเขาจะเชื่อคุณเขาจะมาอยู่ภายใต้เงื่อนไขการเสนอขายเสนอเอ่อร่วมทุนร่วมหุ้นอะไรกับคุณดังนั้นเรื่องงานนี่งานใหญ่งานที่แบบมีมูลค่ามากมายมหาศาลนะคะแล้วก็สำเร็จมันมีความสุขภาพสักขนาดนี้นะคะส่วนเรื่องการเงินมันแปลว่าเรื่องเอ่อการได้รับความช่วยเหลืออย่างดีเยี่ยมแล้วมันทำให้คุณมีความพึงพอใจอย่างเช่นคุณจะหมดหวังอะไรมานานและไม่มีใครช่วยเหลืออะไรคุณแต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือดีๆมาให้คุณแล้วไม่ได้ช่วยน้อยๆด้วยสิช่วยได้เยอะทีเดียวเชียวส่วนในเรื่องความรักไพ่ถ้วยเนี่ยจริงๆอ่ะจริงๆในเรื่องการงานบริการความรักนะคะความรักกับคนที่เฝ้ารอคอยกับคนที่ดูดีเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะสิงโตคือเจ้าป่าใช่ไหมคะดังนั้นสิ่งที่เขาเป็นเนี่ย คือไม่ธรรมดาอยู่แล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้นความรักการแต่งงานการมั่นหมายได้หมดเลยนะคะส่วนสุขภาพก็จริงๆสิ่งที่คุณได้รับสุขภาพคุณก็คงแข็งแรงแหละถ้าคุณแบบก้มมากๆปวดหลังมากๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเรียกว่าทุกอย่างมันดีหมดจริงๆไพ่มันดีนะคะแล้วก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่คุณจะต้องชอบประทับใจแน่นอนไม่ว่าสิ่งนั้นจะคืออะไรอะอยากได้บ้านใหม่ใช่ไหมได้นะสเตรนนี่คือ ได้สิ่งที่ดีๆและสิ่งที่สมบูรณ์แบบด้วยสิมันทำให้เปี่ยมล้นไปด้วยดวงหัวใจที่ดีใจขนาดนี้ดังนั้นนะคะสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนนะคะก็คือเรื่องที่เล่ามาทั้งหลายทั้งปวงขอให้คุณโชคดีแล้วก็ขอให้ตัวแม่หมอเองได้รับในสิ่งไพ่เปิดอันนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ